ครับอยู่กับดั้มชิ่งครับวันนี้อยู่กับป๋าดนครับวันนี้เขาเห็นยังอ่ะป๋า
วันนี้จุจุจุจักบาทเบิ่งกินที
ซอยจุครับวันนี้ จุจุ ของแท้ครับ มีตับหวานมีข้าวเห็นยังนี่ พาคิริโอ
ผ่าผ่าขี้ริ้วเสียห้องไห้
เสือห้องไห้ครับ ครับ
คู่กันแท่หน้าใหญ่ๆ
นำทีมโดยป๋า บรรยากาศครับทงไฮทงหน้าครับ อยู่กับป๋าเสือดกับป๋ากาครับ
กาก็บ่บิน
วันนี้อยู่กับ
โอ้ยนกเป็ดอยู่หันคู่หนึ่งบินไปบินมา
อ่ารุ่นซิปครับ อ่าป๋าจุช่วยเบื้องเนี่ยป๋า
ห่วย
อ้าว
อ่าจัดให้จัดให้
อ้าว
เออ
ว้าเป็นยังไงครับเป็นยังไง เขาท่าวะเสียวะ
เอาตัวนั้นก็บ่ขึ้น
ขาดได้สองเช้าเนาะครับ
ขาดแต่สองเศร้าสองเศร้าอะไรครับยังเศร้าอยู่
ขาดได้ มันยังเช้าอยู่ <laughs> นี่ครับที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดครับ
ยังเศร้าอยู่ยังเศร้าอยู่สองเศร้าบ่ได้
อ่า
ต้อง
เออวอมาแล้วครับแคนเตอร์แรกครับ ระยะ
ผู้ใดอันสายดงบุณฑริกกองเท่าไหร่
ฮะแมนมั่ง ไอ้กล่องแล้ว เดี๋ยวเป็นยังไงข่าวท่าบ่
ว่ามันตรวจอยู่แล้ว
อ่ามันกลับกล่องเนี่ยอะไรวะ อ่าผมมา
ให้ละบาท
ถ้าไม่นี่
เดี๋ยวจุจะคำเลย
ถ้าไม่นี่
ให้ละคัน
จุจะคำครับ
จากบาทเบิ้ง
รถไฟสำคัญ
อ๋อ
จังหวะเด้อ
นะมามาเกาะมาน้ำมันบ่
อืม
บุ้งหูกันถามถาม อืม ปลาจุโซ่นะปลาเอาตับหวานเนาะ
ตกข้างทางอยู่ไสเดี๋ยวนี้ รถเป็ก ตกอยู่ไส
อ่าเอ
โอ้ตกอยู่หมองทางออกนี่
อ คำนี้ใหญ่เลยคำนี้ใหญ่เลย
ลงมาปะลงมาเนาะ
โอ้ตกอยู่หมองทางออกนี่
เครื่องหกสูบป่ะเนาะ
อืมข้างออกอีกแล้ว
โอ้ขี่ไปเลยไปตกหมองน้ำหลอง
ของแท้
บ่แม่น
เขาน้ำหลองเขา
มันบ่แม่นว่ามันตั้งใจตก
มันสไลด์ดินมันเฮ็ดไหมทางมันเฮ็ดไหม
มันดินมันบักนั้นตกก่อน
อ๋อ
บาดนี้ป๋ายามไปขุดดินออกเอารถคันนั้นขึ้น
เมื่อตกสี่กันเหมือนได้เมื่อ
บานแล้วก็ อืมบานแล้วก็เอาอัน เราก็เลยเอาดินโปกไหมไปหอดมันสุด ล้อหน้ามันสุดมันสไลด์
โอ้สไลด์ไป
อืม มันก็บ่แม่นว่ามันสิจะนั่นดอกมันก็ อันนั้นของมันอยู่
จุเนื้อจุเนื้อครับ
ว่าแตะมันคนนะ
ฮะ
อ่ะกดถูกใจหนึ่ง
เออก็สนใจนะจี
เอ
ยังอีก
ฝากติดตามนะครับนี่ครับนี่ครับช่อง
อ
YouTube ครับ
อืม ยูทูบนั้นเน่า
นำแสดงโดยรถป๋ากาครับ
เอ่อลงมาสองเดือนดูห้าดูสองครั้ง
เออพ่อละ
มันกับเมียมัน
เบิ่งยังหลายคนเถอะ ครับมาอีกสองครับกำลังตามกันมาครับ แม่นแม่นร่องรอยรถป๋าอยู่เนี่ยเอาที่ว่าลงให้หน้านี่แม่นวะ
แมน แมน
โอ้ถอยรถกี่ลายเถอะ
รถมือใหม่เนาะเฮงได้ได้
เออ
อ้าวจุไอ้อีเนี่ยป๋าจะค้ำปิดคลิปเหรอครับ ครับ อ่า อ่าของแท้ของแท้ครับไปแล้วครับล่ากันครับ